โอเคครับทุกคนก็วันนี้เราจะพาทุกคนมาซื้อพลอยที่ตลาดจันทบุรีนะครับผมก็ เดี๋ยวจะไปดูกันนะ ว่ามันจะมีพลอยอะไรให้ทุกคนดูบ้างนะครับ ทุกคนคนหน้าสดเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูร้านแรกเราไปถามลุงกัน ไป
คนไทยเรานี่ลูก
อ๋อ
สวยมาก
บุษราคำ
ใหญ่ไปไหมวะ
เฮ้ยก็ใหญ่อยู่นะเธอไหนดูดิ ใหญ่อยู่ นิ้วบังมิด
อยากได้ อยากได้ทำแหวนสักวงอันนี้จริง
ดูดิ สวยทุกอย่าง ถ้าเป็นพ่อถ้าเป็นแม่ค้านี่ก็จะบอกว่าจะแซวแม่ค้าว่าแม่ค้าสวยนะ <laughs> แต่นี่เป็นพ่อค้าไง อืม
เม็ดนี้กำลังสวยนะ
เขาขอถ่ายหน่อย
เออเม็ดนี้กำลังสวยนะ
เออ สวยอยู่สีส้มใช่ไหม
อันนี้คือบุษราคำโว้ย
เหรอ
ให้แพงนะลูก
เฮ้ยถ้าบุษราคำไม่แพงนะ
ในนั้นนะตั้งราคาไว้สองพันห้า
นี่บุษรา
สองพันห้า
อืมบุษราคำครับสีส้ม
แต่บุตร แต่บุตรมันแพงอยู่แล้วไง
ใช่ ถ้าอยากได้ก็ต้องซื้อแหละ
อันนี้มันของไทยเราเอง
อืม
ครับ
แต่ไม่ใช่บางกระจะใช่ไหม
ใช่บางกระจากของเรานี่เนี่ย
อันนี้อันนี้ของบางกระจะ
ครับ
อันนี้คือ
อันนี้คือสเปคสไคร
เฮ้ยโอ้ยหนาว
ของโมซิมิกมันไม่ใช่ของไทยเรา
อืม
แต่สวยจริง จะได้แล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้มีแร่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
โอ้ย
ไหนลูก
พวกเนี้ย
ก่อน
อันนี้พลอยก้อน
อ๋อพลอยก้อนใช่ไหม
ส่วนนี้พลอยก้อนครับ
อืม
พลอยก้อนก็จะมีทั้งของ พม่า ของพม่า
พม่าก็มาขายเรา
อืมพม่าก็มาขายไทยเหรอครับ
มากกว่ากัน
เราก็เป็นคนไม่ค่อยเล่นแต่
อันนี้ อันนี้หนักประมาณเท่าไหร่เหรอคะ
ความชอบส่วนตัวดิเนี่ย
อืม สวยขายแพงขายที่ประมาณ
สองจุดหนึ่งห้ากะรัต
โอ้
สองจุดห้าอืม
สองตลาดโอ้ ว่าทำไมมันใหญ่
สวยนะนะขายไม่แพงด้วย
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะได้ร้านนี้แล้วเหรอ ร้านเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
เออหาร้านนี้ได้ร้านเดียวไม่ไปไหนหรอก
อืม
เม็ดนี้ก็บุตรเหมือนกันเหรอคะ
ครับผม
อันนี้แพงไหม
เมื่อกี้มัน
ห้ามซื้อหนูแพงนะ
อันนี้น่าจะแพง
อันนี้น่าจะแพงอยู่ใช่ไหมมันได้วาวกว่ากันเหรอ
ครับ มันเนื้อดีกว่า
อืม คลิปแรกเลยนะที่เขาจะเอาไปลง YouTube เนี่ย
เม็ดนี้ก็สวย อันนี้ก็น่าจะสองกว่าเหมือนกัน
ใช่สองกะรัตกว่าแต่เม็ดนั้นน่ะถูกตั้งราคาไว้ที่ รู้สึกจะ
แพงกว่ากันโอ้
สี่พัน
อืม
โอ้
อันนี้ไม่ใช่ของน้าด้วย
คนลุก
อ๋อไม่ใช่
อืม
ของเขาฝากครับ
ของน้องด้วย
เป็นของเขาฝากไว้แล้วก็ เขาก็จะได้เนื้อได้น้ำกว่า
ใช่
อ๋อเนื้อเขาจะสวยกว่าใช่ไหม
สวยกว่า ครับผม มันจะสวยกว่าเม็ดที่หนูจับมาลูก
ใช่
อืม แต่เม็ดนี้สวยชอบเม็ดนี้
ชอบเม็ดนั้นก็เอาเม็ดนั้น ซื้อลุง ไม่ได้ซื้อคนฝาก <laughs> เออดิ
ทำเม็ดชูน่าจะสวยน่าดูใช่ทำเม็ดชูเม็ดเดียว กะลัดหนึ่งมันจะประมาณไหนล่ะ หนาว
ถ้ากะรัตหนึ่งก็จะประมาณเม็ดนี้
โอ้ไม่ใหญ่มาก
นี่ มันก็จะเล็ก ก็ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งของครึ่งเลยอะเนาะ
ครับครึ่งต่อครึ่ง
เป็นจริงๆก็คือใจชอบเม็ดนี้แล้ว
สวยนะแล้วเป็นของไทยเราด้วย
อืม
ที่จริงจะเป็นเนื้ออ่อน
อืมอ่อนกว่าบุตรเหรอคะ
อ่อนเยอะเป็นเนื้ออ่อนเลย
อ๋อ
คุณค่าของเขาก็จะไม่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 สูง
ไม่สูง
ครับ
อ๋อมีบางกระจะด้วย
มันก็จะเรา
เธอรู้ไหมรอบแรกที่เขามองร้านลุงมาน่ะ
อืมทำไม
เขาคิดว่าแกขายน้ำแข็งใส
เม็ดนี้สามบาทใสกว่า
เม็ดหนึ่ง มันเป็นแต่ว่ามันเป็นทรงเดียวกัน นี่เป็นสีสวยสีเข้มกว่า
เข้มกว่าแต่จะแพงกว่านิดนึง
อ๋อถ้ายิ่งเข้มยิ่งแพงเหรอ
ไม่ใช่ไอ้สี่เม็ดนั้นน่ะเนื้อเขาจะดีกว่าเม็ดนี้
อ๋อ
อืม
มันเป็นตะไดบ่ล่ะเธอ
มันได้แต่กำลังเลงขอใจเย็นๆดิ
อ๋อ เล็งอยู่ใช่ไหม
แต่ก็แพงไม่มาก
แพงไม่มากใช่
ครับผม
นี่นะทุกคนมาดูได้นะเพชรเปิด
โอ้ย
เออพลอย เปิดเปิดทุกวันเลยนะลุงเอ้ยพี่
เพชร เสาร์อาทิตย์
น้าเปิดทุกวันลูก
อ๋อนะเปิดทุกวัน
อ๋อนะคะทุกวันเลย
ครับน้ามาขายทุกวัน
แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเปิด
แต่ส่วนใหญ่
เสาร์ศุกร์เสาร์เหรอ
ที่มีทั้งหมดก็จะศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อ นี่ครับผมก็จะเป็นโซนตอนนี้ ตอนนี้เขาจะมาเปิดช่วงประมาณสัก เที่ยงใช่ไหมที่คนเยอะเลย
ช่วงประมาณตั้งแต่สิบโมงไปถึงเที่ยง
อ๋อ
ไปถึง บ่ายสี่โมง
อ๋อ
คนก็จะเริ่มเยอะ
นี่ครับ มีของเยอะเลย มีร้านอาหารร้านข้าว แล้วก็มีร้านพลอย แต่ตอนนี้มาเช้าเกินจนที่เขายังไม่ได้ตั้งกันเลย <laughs> มาเช้าจนไม่ได้ตั้งอะยังไม่ได้ตั้ง
อันนี้เรียกว่าอะไรเหรอ
อะไรลูก
แต่ถ้าจะมา
อันนั้นเขียวสองบางกระจะเรานี่
อืม แต่ถ้าจะมาดูก็บอกไว้เลยว่าร้านนี้เปิดทุกวัน
แต่เนื้อเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ที่หนูชอบมัน
จะอยู่ใกล้ๆกันกับ
แต่สีมันอ่อน
นี่ตรงนี้ก็จะมีอีกร้าน
อ่อนไป
มีหลายร้านนะ แต่ยังเขายังไม่ได้มาตั้งนะครับ
สีอ่อนสีเข้มก็มีแต่เขาจะไม่ดูไม่มีคุณค่าเหมือนบางกระจะเรา
อ่
นี่ไงสีเข้ม
นี่ครับผมซอยนี้เลย
าอันนี้คือบางกระจะเรา
ไม่ใช่ไอ้
ผมก็จะถ่ายให้ทุกคนดูมุมเดียวนะทุกคน
ชิทีน
เพราะว่าผมมาซื้อร้านนี้ร้านเดียวนะ
เออเม็ดไหนดีอะถ้าถ้าถ้าเป็นถาดนี้เท่าไหร่อะคะ
อันนั้นตั้งไว้สามพันห้าลูก
อืม
อันนี้อันนี้สองห้า
ครับผม
ใช่ ถ้าเธอชอบเธอก็เอาเนี่ย ชอบอันไหนอะ ชอบอันไหนก็เอาอันนั้น
อันนี้สีมันสวยกว่า
<laughs> สวยกว่ามันก็จะขยับแพงขึ้นอีกนิดนึง
ใช่ไง ก็ตามราคา อันไหนสวยกว่ามันก็แพงอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
โอ้ยทำไมมันหนาวแบบนี้ล่ะ
หน้าหนาวอะเนาะไม่ใช่หน้าร้อน
อันนี้จะเป็นสเปค สเปคสไลด์ของ
อืม
มอสมิก
ใช่ อันนี้เอาความรู้นะ ไม่เอาความ ไม่เอาหานะ ถ้าเล่น ถ้าเล่นไปนี่โดนตบแน่นอน
สวยอะสวยดีอะสวยทุกเม็ดเลย
แต่ถ้า เป็นนางเบี้ยอย่างนี้ก็บางกระจากบ้านเราเขาจะมีขา
อืม เขาจะมีขาเหรอ
สวยทุกอย่าง
ครับ
มาดูได้ร้านนี้ ไม่แพง อันนี้เขาจะสาธิตให้ดูว่าคืออะไร
เห็นไหม อืม
มันคือเอียง อ๋อ นี่ไงมันประกาย
อันนี้ก็จะบางกระจะบ้านเราดิ
อ๋อ บ้านเรา
อืมนี่บ้านเราเลย ประเทศไทย
อืม
อุ้ยสวยดีว่ะ
สวยดี
แต่ถ้าเป็นของต่างชาติก็จะไม่เขาจะไม่เหมือนเรานะเห็นไหม
อ่ะ อันนี้ของต่างชาติ
อืม
มันจะมีขาเหมือนกันแต่เขาจะไม่สวยเหมือนเรา
ใช่
มันจะกลมๆเนอะ
อืม
อืมจะไม่เหมือนของประเทศไทย
มันไม่มันไม่
ของเรามันจะเป็นอย่างนี้
อ่าสะท้อน
มันจะเหลือบ
ครับ เวลาโดนแดดมันก็จะวิบแวบวิบแวบ
ใช่
มีช่วงหนึ่งที่เขานิยมมาก
วิบวับวิบแวบนี่คือไม่ใช่คนภาคกลางแน่ๆ
มีช่วงหนึ่งเขาจะฮิตมากพลอย
อ๋อมีช่วงหนึ่งเลย
ใช่
อืมช่วงนี้ก็จะเพลาๆนิดนึง
ใช่
เธอเอาสีอะไรดีเธอเอาเม็ดไหนดี
ให้เขาหรือเธอ
ให้ของตัวเอง ให้เขาตัวเอง
นี่ไงก็ได้สีส้มนะที่เธอบอกอยากได้อันนี้ใช่ไหมล่ะ
นี่เหรอ เม็ดนี้นะ
นี่นี่แหละ ชุดนี้ใช่ไหม
เม็ดนี้
เอาเหรอ
เม็ดเดียว
เอาเม็ดเดียว
ใช่
โอนได้ไหมครับ
ได้ลูกได้
เอาเม็ดนี้ค่ะ
โอเค
ไม่นี่ลูกนะ
อุ้ยน่ารักจุงมุงอย่าหายนะ
เฮ้ยอย่าทำของหนูหักนะ
นี่ครับในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว
เอ้าคุณตาสวัสดีครับ มาไงเนี่ยกินข้าวยัง กิน
อันนี้
กิน
แล้ว
ก็ดูนะครับ
แล้ว คุณตาบอกกินแล้ว
อย่าไปดื้อทางใดเด้อเมื่อนี้อย่าดื้อทางใดเด้อตั้งใจทำงานเด้อ
อืม อืมเป็นคนกันเองเป็นคนอีสาน
เอาเป็นคนบ้านไหนเนาะบ้านนี้
บอกแล้ว
เป็นคนบ้านไหนเนาะบ้านนี้
อืม
ทางพูดบอกคนอยู่นะแล้วบอก
ส่วนใหญ่ก็คนอีสานเยอะ
เอามาเกิด
มาแล้วมาแล้วตอนนี้พี่ก็กำลังเตรียม
อ๋อมาเกิดอยู่หมองนี้ เออให้มันรู้ซะบ้าง
อืม ไปแย่อายุเท่าไหร่ครับ ลุงอายุเท่าไหร่ เก้าสิบแล้วโอ้ยาผมร้อยแล้วเด้
เอาสิ
ยาผมอายุร้อยปีแล้ว
นะ
โอ้ ยังแข็งแรงอยู่เลย
นี่แต่มันยังสวย น้ำเขายัง
อ๋อยังเห็ดพลอยอะไรเก่งอยู่ตัวเนี่ย
เออ
ว่าธรรมดาเหรอครับ
เออ
น่า สุดยอด เราลุงเมื่อใดจะตั้งร้าน <laughs>
อ๋อ อีสานมันหลายโพดเลย
อ๋อ อีสานหลายโพดประมาณนี้ เรียบร้อย
แต่ตัง
โอเค โอเค ทุกคนเราก็มาถึงห้องแล้ว แล้วก็ซื้อมาแล้ว ไหนขอดูหน่อยสิเธอ
ความไม่น่าน่าสวยมากเลยแต่ห้าพันเนาะ
เหรอ ไหนขอดูหน่อยดิ
ดูสภาพน่าดูไม่ได้เลย
เฮ้ย ไม่เป็นไร อย่าไปต้องซีเรียสขนาดนั้น ดูหน้าคนนี้ยังก็ส้นตีนไก่ อุ้ย นี่ได้มาแล้ว นี่ได้มาแล้วเห็นไหม
อืม
เห็น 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 นี่ไง ราคาไม่แพงนะทุกคน ซื้อมาเท่าไหร่นะ
สองพันห้า
ชื่ออะไรนะ เพชรพลอยอะไรนะ
บุษราคำ
พลอยบุษราคำสี
สรุปอีดอกเป็นของปลอม
<laughs> เราก็ดูไม่ค่อยเป็นหรอกนะทุกคน ถ้าใครดูเป็นก็มาคอมเมนต์ได้นะ
มาหาดูเอา
ใช่ เพราะว่ามาดูที่ตลาดจันทร์นะครับ นี่เห็นไหม นี่บุษราคำนะครับผม โอเค ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้แหละ ใครก็ฝากกด
เดี๋ยวส่งทำแมทก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดู
ใช่ ส่ง เดี๋ยวส่งไปทำแหวนก่อนนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมาให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะสวยแค่ไหน
อืม
โอเค ไป
บายบาย